สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในช่อง KD Chonburi อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดู Hino ซีรีส์700 อีกคันหนึ่งนะคะ เป็น 12 ล้อแม่ลูกกระบะดั้มเกษตรนะคะ คันนี้รับรถไปใช้งานที่อุทัยธานีนะคะ ตัวรถนะคะบิ้วใหม่ทำสีใหม่นะคะ กระบะต่อใหม่นะคะ ตัวถ้าสมมติเราบิ้วใหม่นะคะ เราก็จะมีการเช็คระบบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็เช็คระบบช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกระบบเฟืองท้ายอะไรอย่างนี้ให้พร้อมใช้งานเนาะ ก็ถ้าสมมติบิ้วใหม่นะคะ ก็เช่นเดียวกันลูกค้าสามารถเลือกสีหัวเก๋งได้กระบะเนี่ยถ้าสมมติทำนะคะ ก็เลือกสีกระบะได้นะคะ หัวกับกระบะจะคนละสีก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะคะ หรือจะแรปสีตรงกลางเป็นสีขาวมีตัดอะไรอย่างนี้ก็ทำได้หมดเลยเนาะตัวลูกนะคะ เป็นเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกระบะต่อใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ตัวลูกเนาะ ตัวแม่นะคะ กระบะจะยาวอยู่ที่6เมตร50นะคะ ถ้าสมมุติลูกค้าต้องการความยาวมากกว่านี้ก็แจ้งได้นะคะ เราทำให้ได้เนาะ หรือแผงข้างนะคะ ลูกค้าต้องการเตี้ยกว่านี้นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็แจ้งได้เลยเนาะว่าต้องการแบบไหนนะคะ ตัวยางนะคะจะเป็นยางใหม่ทุกเส้นนะคะสำหรับตัวแม่นะคะ จะเป็น 13 เส้นนะคะ ก็คือ 12 เส้นติดรถและ 1 เส้นเป็นยางอะไหล่นะคะ ส่วนตัวลูกนะคะก็จะเป็น8 เส้นนะคะ แล้วก็ 1 เส้นเป็นยางอะไหล่นะคะสำหรับตัวลูกเนาะ ภายในหัวเก๋งคันนี้นะคะ ก็จะมีการทำความสะอาดภายในให้นะคะ แล้วก็หุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ แล้วก็มีการเช็คระบบไฟระบบแอร์ติดวิทยุเทป CD นะคะ แล้วก็ฟรีระบบ GPS นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ ZF 16 เกียร์นะคะ 8 เกียร์ low และ 8 เกียร์ high นะคะดีดหัวเกียร์ตรงนี้เพื่อเปลี่ยนห้องเกียร์นะคะ ถ้าสมมุติใช้งานไม่เป็นเรามีทีมช่างสอนการใช้งานเนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ดูคลิปถึงตอนนี้นะคะ อยากรู้แล้วว่าแม่ลูกคู่นี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,150,000 บาท 2,150,000 บาท ได้แม่พร้อมลูกแบบนี้เลยนะคะ สเปคในภาพเลยนะคะแต่ว่ายังไม่รวมกระทะชุบโครเมียมนะคะ ต้องแจ้งก่อนเนาะถ้าสมมุติลูกค้าจะเอากระทะชุบโครเมียมเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไปแล้วกันนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ถ้าสมมติลูกค้าท่านไหนที่ออกรถกับเราแล้วต้องการเป็นกระทะชุบโครเมียมนะคะ